วิญญาณของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึก
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ สิบเก้า สิงหาคม การเกิดผลอย่างง่ายๆ ยอห์นบทที่ เจ็ด ข้อ สามสิบแปด และให้คนที่วางใจในเราดื่ม ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น อ่านเพิ่มเติม ยอห์นบทที่ เจ็ด ข้อ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบเอ็ด
แม่น้ำแห่งชีวิตคือสิ่งที่เล็งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์และผลของพระวิญญาณ การเกิดผลในชีวิตของผู้เชื่อในพระธรรมกาลาเทียบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ได้กล่าวว่า ส่วนผลของพระวิญญาณนั้น คือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย สิ่งเหล่านี้ควรเป็นสิ่งที่ออกจากชีวิตของเราเหมือนบ่อน้ำบาดาล ซึ่งไม่ต้องสูบออกมา มันจะไหลออกมาเมื่อความคิดของเราเป็นเหมือนพระวจนะของพระเจ้า พระเยซูกล่าวถึงการเกิดผลในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ห้า ว่า เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ผลเหล่านี้เป็นผลิตผลจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่ด้วยความพยายาม คนที่ผูกพันกับพระเจ้าก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าในวิญญาณ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ หก ข้อ สิบเจ็ด นี่คือผลของพระวิญญาณที่วิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเราออกผลออกมา ซึ่งวิญญาณของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึก คริสเตียนหลายคนเข้าใจผิดในความจริงข้อนี้ และทำให้เขาคิดไปเองว่า ตนเองเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคด ที่ทำเป็นมีความสุขในขณะที่มีความทุกข์ อย่างไรก็ตาม มันเป็นแค่อารมณ์ที่เราท้อใจ ส่วนวิญญาณของเราก็จะสำแดงออกในผลของวิญญาณ บุคคลผู้ต้องการที่จะเดินในวิญญาณ จะเป็นคนหน้าซื่อใจคด ก็ต่อเมื่อพวกเขาปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกเข้ามาครอบครอง คนที่เข้าใจในเรื่องนี้จะมีตัวเลือกว่าจะปล่อยให้ความรู้สึกเข้ามาทำให้ท้อใจ หรือจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางวิญญาณที่บังเกิดใหม่ของเรา ได้ปลดปล่อยความชื่นชมยินดีและสันติสุข สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากตัวคุณเอง แต่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในคุณ ส่วนของคุณคือการยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ และให้พระองค์ได้สำแดงพระลักษณะของพระองค์ออกมาผ่านชีวิตของคุณ คุณจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ และผลของพระวิญญาณก็จะหลั่งไหลออกมาเหมือนแม่น้ำธำรงชีวิต
ยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้พระองค์ได้สำแดงพระลักษณะของพระองค์ออกมาผ่านชีวิตของเรา
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้วิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของลูกได้สำแดงผลออกมา ขอให้ลูกยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อสำแดงวิญญาณแบบพระเจ้าออกมาเป็นชีวิตของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน